สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ BossZii Castgaming นะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า นะครับ เราไปดูกันแล้ว Create World เลยครับผม อ๋อ เกมบั๊กอีกแล้ว หลอน เดี๋ยวก็หายครับ อ้าว อะไรวะเนี่ย อ้าว มาหายแล้วครับ กำลังขึ้น บุ้ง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  ฮ่า อ้าว โอ้โห อยู่ซะกลางทะเลเลย ขอเริ่มเซิร์ฟใหม่แล้วกันนะครับ <coughs> โอเคครับ ลุยเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง อ้าว โชคดีจัดเลย เจอฟักทองครับ อ๋อ ผมว่าผมลืมอะไรไปอย่างนึง Option แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฟักทองทำอะไรได้ นอกจากทำเป็นไฟ ก่อนอื่นก็ต้องตัดไม้สร้างบ้านนะครับผม <coughs> ไม่ถึงละ คนอื่นก็ได้ <coughs> วันนี้เราน่าจะอยู่กันในถ้ำก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพาร์ทหนึ่งก่อนนะครับผม <coughs> เจ็บคอ เดินหาที่อยู่ดีกว่า ประมาณนี้น่าจะพอแล้วมั้งไม้ นี่เราว่าเราจะอยู่กันนี่ดีกว่า นี่เลยตรงนี้เลย นี่เข้าไปเลย อ๋อ อ่ะกดผิดอีกกรรมเวน นี่ทำที่ขูดดาบ ขวาน นะครับผม น่าจะอยู่ในนี้ครับ ขุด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 อย่างเดียว แค่ไปไหมเอาอีกสักนิดนึงไหม อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึง นี่แคสเกมครั้งแรกแล้วเนี่ยไม่คิดว่าจะได้แคสไปเจอโปรแกรมอัดวิดีโอมาโอ้โห รู้เรื่องเลย เนี่ยประมาณนี้น่าจะ รอดคืนนี้แล้วมั้ง ฉันคือวิญญาณ ทุกข์ทรมาน หลอกล่อนเธอมาตั้งนานเพิ่งรู้ตัวว่าตาย ฉันจะตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย อุ้ย เอาละครับ ดวงซวยแล้วครับผม เจอถ้ำครับ เอาแล้วไงครับเฮ้ยดีครับเป็น ทางลงเหมืองมาเลยดีกว่า ดีครับดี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  อันนี้เราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ เปิดแสงมาสักช่องหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราก็ทำโต๊ะ ครับ นะครับผม เผาไม้ก่อน โอ้ไอโฟนดังนั่นแหละ ขอได้สี่ดวงนะฮะ ติดในบ้านเราปุ๊บ ไปติดข้างล่างหน่อย ไม่ให้ monster เกิด นะครับผม อ้อ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไปดีกว่า อันตราย อ้าว แล้วขึ้นขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อ ขึ้นอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ โอเคนะครับ เนี่ยผมก็แคสไม่ค่อยเป็นหรอก ต้องมาเล่นอะไร ฆ่าแกะ ก่อนเป็นอันดับหนึ่ง เรียบร้อยหนึ่งตัว <coughs> วัว เพียบ แถวนี้อุดมสมบูรณ์ ตัดไม้สักนิด ภาคนี้มีหมาด้วย <coughs> เข้าบ้านดีกว่า <coughs> เราก็ขุดหินไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> นี่แหละครับ part นี้ผมก็จบแล้ว ผมต้องไปกินข้าวต่อ เดี๋ยวเผาถ่านให้ดู <laughs> ล้อเล่น เอ้ย อ้าว ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวฟ้ามืดผมจบคลิปแล้วนะครับ เออ ลืมไปยัง ได้เตียงแล้ว นี่ห้องนอนเรา โอเคไหม ได้อยู่ วันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ <coughs> อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ นี่เพิ่งเริ่มทำครั้งแรก <laughs> แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ